ปากแซ่บวันนี้ Space zoo วะ
ยอนเซโย ยอนเซโยว้าวว้าว เป็นไรอ่ะ
มึงไม่เคยดูซิมคิวเทหรอ
เขาไม่เป็นแบบนั้น
เขาเป็นแบบนี
เขาดูดีกว่านั้นเยอะ
้
อันนี้คือร้านของคุณคิวเทลป้า
คิวเทป้าเขาส่งไก่มาให้ต่างๆนานาเต็มไปหมดคือโทรไปหาน้องบอกว่า
ใช่
ซิมพี่อ่ะจะทำอยากกินมาม่าเผ็ดไก่ทอด
อือฮึ
แต่พี่ก็ไม่รู้จะกินร้านไหนเพราะเองบอกว่าไก่ทอดผมเนี่ยอร่อยที่สุดเนี่ยมันข้างกล่องเนี่ย
สเปซซูสเปซซู
Space zoo เนี่ยอร่อยที่สุด
อืม
เราก็ว่าเอ้ยต้องร้านน้องเราแล้วว่ะ
ถูกแต่อร่อยจริงๆเพราะว่าผมเคยกินมาแล้วผมเคยไปต่อแถวซื้อมาแล้วที่สยาม
อันไหนคุณเคยกินอันไหน
ผมกินนี่ไก่หลุมดำแบ็คโฮเนี่ย
เขาชื่อไก่หลุมดำเหรอ
เออเป็น feel แบบว่าเป็นแบบซอสดำ
เขาไปจุ่มมันอะไรจุ่มซอสดำ
เออเป็นซอสดำเป็นซอสแบบเปรี้ยวๆหน่อยอร่อยแซ่บๆ
เหรอ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันนะฮะกับมาม่าเผ็ดตรงนี้นะฮะที่เราต้มไว้นี่เป็นไงฮะตอนแรกเส้นเล็กนะฮะ
เป็นไงครับ ครับตอนนี้ครับ
ใหญ่นะฮะอืดฮะ
ครับผม
หยอกมา
<laughs> อืม
จัดกันเลยดีกว่า
นี่คือมาม่าเผ็ดแบบยังไงอะเผ็ดแบบเผ็ดมากปะ
ไม่กลางๆแต่ว่าเวลากินมาม่าเผ็ดคุณเห็นเกาหลีเขากินว่าเขากินใหญ่ๆ
ต้องกินยังไง กินเยอะๆอย่างเงี้ยเหรอ
กินเยอะๆอย่างนี้
อืม
เอาสิ
อืม
อื้อหือ
เฮ้ยก็
เราลองไปกับสิ่งนี้ไหม
เฮ้ยก็ ในเมือง
ไก่ทอด Space zoo จะมาขายในเมืองแล้วไง
ไก่ทอดอะไรล่ะหนูก็อธิบายไปดิโอ้เผ็ดอ่ะ
ก็ยังไม่กิน มันเป็นมันม่วงเว้ยคน
อ๋อเหรอ
เหมือนข้างในมันมีชีสอะ
อันนี้คิมารีเคยยินไหม คิมารีเป็นเหมือนผัดวุ้นเส้นมาห่อด้วยสาหร่ายแล้วก็ชุบแป้งทอดอ่ะอาหารเกาหลีอ่ะ
คือ อีมันม่วงนี่ดีจัด
มึงก็ชอบอันนี้แน่นอน
มาม่าเผ็ดอร่อยว่ะ ไปเดินชน
เกลือ
รีวิวเราต้องกินได้ทุกอย่างทำรายการอาหารนะ อย่ามาอิดออด
อร่อยมากจริงๆส่วนนี้เป็นไก่ที่แบบ มันราดน้ำเผ็ด
เอาน้ำไหม
หืม อันนี้อร่อย ไก่ราด น้ำสลัดหัวหอมอ่ะ
กูเลือกอันนี้อยู่เลยมึงครับ มึงอยากกินข้ามไปเร็วสิ คนดูเขาดูไม่ทันมึงไปทีละอย่างสิค่อยๆปานีต
ก็เมื่อกี้กูให้เขาดูไปแล้วเรื่องนี้มันไม่ต้องจำเป็นต้องมาพูดซ้ำไง ข้ามไปเรื่องอื่นเลยมันมีไก่มัน
เขาไม่อยากรู้ในมุมกูเลย รายการมึงคนเดียวเลย
ไม่จำเป็น
ไหนลองสิอ่ะ
อร่อย เห็นปะ
ดีว่ะ มึงแดกงูเห่าเข้าไปป่ะฟอฟอฟอ
เผ็ดมาก
ฮะ เผ็ดแต่อร่อยไหม
อร่อย
ทน มึงเห็นพี่มาวินเขากินนะเขาเผ็ดแต่เขามีความสุขมากมึงโกงก่อนถ่ายมึงบอกว่าไงห้ามกินมาม่าอื่น ห้ามกินคาโบนาร่า
อะไร กูไม่ได้คาโบนาร่าไม่มีคาโบนาร่าเลย
ทุกคน
เผ็ดมาก อันนี้เรามากันที่ไก่ ซอสเหมือนแบบซอส กระเทียมอะ garlic โอ้ยเผ็ด
ไป
อร่อย
ซอสกระเทียม garlic หวานหวานหอม
นะ ไม่มีอะไร
มึงเหมือนหมูกลนเลย ไก่ดำบ้างดีกว่า
เออ
ที่คุณบอกว่าคุณชอบมากๆ
อร่อยอร่อย
เนี่ยฮะ
กินไม่ได้ นะอร่อยครับ ทำไม วันหลังต้องปรึกษากูจะแดกอะไรกินไปเลย กูไหว
เอาไว้ละครั้งหน้า มึงเลือกของที่มึงชอบเทปหนึ่งกูเลือกของที่กูชอบเทปหนึ่งอีกเทปหนึ่งให้พี่ตั้มหา
เอาเลย
มึงจะได้ไม่ต้องมาบ่นเนี่ยกูก็แฟร์กูเห็นมึงชอบกินไก่ทอดกูสั่งไก่ทอดมาแต่กูชอบกินมาม่า อย่ารีบกินปี
อร่อยมากมึง มึงเชื่อกูอร่อยมาก อะไร
มึงจะตายไหม กูกลัวมึงเป็นอะไรไป
ไม่มีไม่เป็นอะไร
เรามาลองนี้บ้าง เป็นในส่วนของสีแดง
ไก่ เผ็ดปะ
เปรี้ยวๆ เค็มๆไม่เผ็ด
ลองดูอันไหนชอบอันไหนสุดสรุป
กูชอบอันนี้กับอันนี้
อันนี้เนาะ
แล้วก็อันนี้ก็ชอบ จริงๆชอบทุกอย่างไม่ชอบอันเดียว
คือ
ไอเนี่ย
กูชอบมึงมากเลย
เป็นไง
ก็เผ็ดอยู่นะ ถ้าคนชอบรสชาติเข้มข้นตอนนี้นะ
กูทำคนเดียวเลยมั้งรายการแบบเนี้ย
ก็กูกินไก่อยู่ไง
รีวิวทั้งมาม่าเผ็ดและไก่
ไก่ที่เขาให้มามันคือไก่ทอดรอบๆ Space zoo ค่ะ
เทป หัวเทปมาม่าเผ็ดและไก่ทอด
ก็กินแล้วไง พูดด้วย
มันซุปมันคือไม่
ทำไมจะซูดไม่ขึ้นเนยก็ต้องซูดขึ้น
ต้องทำสิ มึงทีละเส้นมึงก็ขึ้นสิ แต่เดี๋ยวก็โชว์ขึ้นมาอีก
ได้สูดได้เผ็ด
เชื่อวิธีแก้เผ็ดอะ
คือ
ยิ่งเผ็ดยิ่งกินเข้าไปให้มันชากูพูดเรื่องจริงเนี่ยกูเฉยๆอะ ร่างกายของมนุษย์อะมึงเคยเรียนไหมว่า
ไม่เคย
มันฉลาดมาก มันจะจดจำเว้ย ว่าโอเคตรงนี้
กูโง่ อร่อยทุกคน อร่อยมาก
อ่ะมาว่า มึงเชื่อกูสิมันจะชา
กูชาไปนานแล้ว มึงเชื่อกูเถอะ
คุณผู้ชมผมไม่ได้ไม่เผ็ดนะเว้ย คือผมเผ็ด
มึงเก่งค่ะกราบค่ะเก่งเลย
แต่ว่าเพื่องานเพื่อ คุณผู้ชมที่ว่าเรามานั่งกินให้ดูอ่ะ ผมก็ต้องทนผมก็ต้องทำ คนเราอยู่วงการบันเทิงมันต้องมีความอดทน ไม่ใช่ว่าอะไรไม่สู้อะไรแบบ
ใช่
<coughs> พอแล้วอิดออดไม่ได้
ไม่ได้ใช่ ไก่อร่อยมาก <coughs> เขาลองรีวิวไก่
มึงว่าคนเราจะมีวิธีแก้เผ็ดได้กี่วิธี
เยอะ
เช่น
กินนม ของมึงมีเหรอ
เกลือ
คือทำไม
อมน้ำเกลือ
หรอ มีไหม
หรือเอาเกลือแตะลิ้น มือ แล้วก็บ้วนออก
เคยเจอวิธีคือ ยืน อ้าปากแล้วคว่ำหน้าลงให้น้ำลายไหลออกมา ใช่ไหม
หมาค่ะ มึงเคยเห็นหมาเผ็ดหมาร้อนไหม อีสัตว์แล้วก็ยืนแบบ อะไรอย่างเงี้ย
ก็มันเป็นวิธีที่ทำให้น้ำลายที่มันเผ็ดๆมันไหลออกมา
เราเป็นมนุษย์เราสามารถเลือกสิ่งอื่นๆได้ที่มันดู ไม่ใช่
ทำไม เวลามึงเอายังเอาท่าหมาเลย
มึงรู้ได้ไง
กูอยู่ตรงนั้น
ไม่ใช่ค่ะ แมวค่ะแมวก็ใช่
ปากบวมแล้ววะ ฮะ
ยิ่งกินยิ่งเผ็ด น้ำยิ่งเย็นยิ่งเผ็ด
โอเค ต้องกินน้ำอะไร
อ่ะ กูมีให้เลือก
อย่าโกหก
มันต้องกินกันคนละหนึ่งคืออยู่แล้ว เฮ้ยมันมีคาร์ลอตอยู่ว่ะ
กูไม่แน่ใจเลยว่าอันเนี้ย โคล่า หรือน้ำปลาหรือซีอิ๊วขาว
งั้นกูเลือก
อ่ะ
กลัวเบอร์หนึ่ง เพราะตอนเดอะสตาร์กูเบอร์หนึ่ง
เลขนำโชคว่างั้นเถอะ
เออ
ได้เพราะดวงอยู่แล้วนี่เดอะสตาร์
น้องนุ่ม
ใครดูดอะไรก็ห้ามบอกนะ
แต่อาจจะหลอกก็ได้ไง
เออหลอกได้ บอกความจริงก็ได้
อร่อย
กูเอาเบอร์หนึ่ง
ห้ามซ้ำ
ห้ามซ้ำค่ะ ห้ามซ้ำค่ะ อดแดกค่ะเลือกเบอร์มา เดี๋ยวซาเบอร์อะไร
กูเอาเบอร์กูเบอร์8
หั่นครึ่งเลย
หิวคอนเทนต์ตากล้อง
กระซิบใหญ่
กระซิบเลยเบอร์สี่พี่เบอร์ ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่อีหนู
เออเอาเบอร์อะไร
กลัวไม่ได้ภาพ
เออ
กลัวไม่ได้ภาพเบอร์สี่ที่พี่เบอร์สี่
หนูเอาเบอร์อะไร
กูโง่เลยมั้ง แต่กูอะทำเพื่อคุณผู้ชมอยู่แล้วกูรู้ว่าเบอร์สี่อะน้ำไม่ดีหรอกแต่กูจะกิน
สู้เหรอ
กูสู้เพราะน้องมันอยากได้ภาพคนดูก็อยากเห็นกูอี
เอา สู้
แต่กูเป็นคนกินง่าย กูกินอะไรแล้วกูไม่อีอยู่แล้ว
เบอร์สี่นะ
เบอร์สี่
อ่ะลุยเบอร์สี่ค่ะ
อ่ะทีนี้ดูดไม่ได้ละ
ไม่ต้องไงก็โอ้ย
กล้ากินซ้ำกูไหมกูถามอ่ะกูถามแค่เนี้ย
กล้าอยู่แล้ว
อ่ะดิ
อะไร กล้ากินซ้ำอยู่แล้ว
มึงดูดจริงๆนะ
เพื่อคุณผู้ชมทำได้อยู่แล้ว
อันนี้
ได้อยู่แล้ว
ใจมึงนี่แม่งสุดยอดเลย
ได้อยู่แล้ว
กูวัดเลยเนี่ย
เหรอ
ไม่มีอะไรครับคุณผู้ชมโคล่า
คุณละ
ตากูเลือกก่อนบ้างสิ
โอ้โห เลือกเก่งขึ้นมาเลย
เออตากูเลือกก่อนบ้างเลย
ไม่ได้ก็สลับกันดีไม่งั้นเดี๋ยวมัน
อ่ะ ไป
จะเลือกเบอร์อะไรคุณจะได้ไม่เลือก
กูเหรอแป๊บนึงนะ
อะไร หันไปมองที่อะไร
กูเลือกเบอร์3
กูจะได้ไม่เลือก
บวก2เบอร์5เบอร์ 5
งั้นกูเลือกเบอร์3
อะไร
-1
ก็2อันนี้ นะ
อ่ะดูดกันพร้อมกันไหมล่ะ
ไม่เอาเยอะ
เอ้า นี่มันห่อกันอย่างนี้มันก็ดูดดี
แล้วก็มุดดูดปุ๊บมึงบ้วนใส่กูทำไงล่ะ
เอาก็หนุกอะคอนเทนต์ไง คอนเทนต์อยู่แล้วชอบไม่ใช่หรอคอนเทนต์
1 2 3
2 3
มึงโดนอะไรอ่ะ
อร่อยอ่ะ
ของกูก็ดีนะ อุ้ยกลิ่นเหี้ย กลิ่นมึงเนี่ย ออกเอ็มร้อย
ใช่โอเค
โอเค
โอเค
แสดงว่าสาบไม่ดี
ไอ้นี่ ของจริง อีนี่ของจริง
หิวคอนเทนต์เหรอ
หนูมานี่มาหนูมากินเบอร์3มาลูกมา กินกันคนละที
อ่ะมึงกินก่อน
อ่ะดิอ่ะ ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่กินนะ
กินกูกินมึงดูดแล้วมึงให้ออกมาที่ปากด้วย
ด้วยเกียรติของลูกเสือนะ
เออ ด้วยเกียรติของลูกเสือ
ถ้าเกิดมึงไม่กินต่อจากกูนี่คือยังไง
อ่ะด้วยเกียรติของรอดอนักศึกษาวิชาทหาร กูเรียนรอดอมา ด้วยเกียรติของนักศึกษาวิชาทหาร
เพื่ออะไรเพราะว่าอยากเรียนหรือว่าเพราะ
ฮะ
อะไร
ไม่อยากเป็นทหารเนี่ย
เก่งมากค่ะ
เอาสิตอแหล
อะไร
คนที่อะไรดูดหลอด
ก็มันไม่ต้องดูดเยอะไง
คนดูดก็ดูดอันไหนล่ะ
อืม อืม อืม
กูไม่กินอ่ะ
เอา หมาเลยอย่างเงี้ยโอ้โหดูดค่ะ
เดี๋ยวนะอีโดมแล้วมันหยดอยู่ตรงเนี้ย
ดูด
มันหยดอยู่ตรงเนี้ย
จะทำข่าวค่ะดูดค่ะ
กาลาเทคปะเนี่ย
ดูดค่ะ ดูเลย
ทำไมไม่ขึ้นวะ
ขึ้นแล้ว
โอ้โหอีโดไม่ได้ดูเลย โอ้โหดีนะยังไม่ถึงปากกู โอ้โห
ดูแล้ว
มึงดูดแล้วเมื่อกี้หลอดใส่กิ๊กเลยมึง แหมคนละน้ำหลอดสองทางอะ
เออใช่ คืออะไรนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เลยแต่ว่าเป็นน้ำจิ้มอะไรสักอย่าง
โคชูจังเหรอ
แกะเลยแกะเลยอาโชว์เลย
โอ้โห
อีโดมแดกอะไรเข้าไปมั้ง ว้ายดีนะห้ากูไม่ได้ดูด
ขี้โกงเหรอ
ไม่โกง
ตรงนี้คืออะไร
ออกโชว์หน่อยออกโชว์หน่อย
นี่คือไม่ได้มันมีแบรนด์มันมีตาอยู่
โอเค อันหนึ่งเป็นนม
หนึ่งคือนม
อันที่สองเครื่องดื่มชูกำลัง อันที่สามไอ้น้ำเผ็ดแต่น้ำเผ็ดมาม่าเอ้ยไม่ใช่น้ำเผ็ด
เพิ่มเข้าไปอีกเหรอน้ำพริกน้ำพริก
น้ำเผ็ดอันเนี้ยน้ำปรุงอันเนี้ย
โคตรอยู่นะ
แล้วมึงไม่ดูดปลอมไงเมื่อกี้
มึงก็ไม่ดูดไม่ถึงค่ะ
ก็มึงไม่ดูด
มึงก็ดูดไม่ถึงเหมือนกันค่ะมึงไม่ต้องมา
ก็มึงไม่ดูดไง
ไม่ต้องมาอะไร อันนี้คือน้ำอัดลม
น้ำอัดลมและอันสุดท้ายเป็นซอสถั่วเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมึงไม่ดูดค่ะ
กูไหวตัวทันไงกูคนฉลาด
มึงเป็นคนขี้โกงค่ะ
อ่ะมากินกันต่อ
กินเหี้ยอะไรก็ไม่กิน
เอาจริง EP เนี้ยไก่ของคิวเทช่วยชีวิตจริงๆอ่ะ
เป็นพระเอกเลยอ่ะเอาดีๆ
จริงๆแล้ว บะหมี่กึ่งเผ็ดอันเนี้ยผมเป็นคนชอบกินมาก จะไม่มันจะมีคูณ2คูณ3อะไรเงี้ย
อันนี้คือคูณอะไรอ่ะ
ฮะ
อันนี้คือคูณไปอีก
น่าจะคูณ2มั้งไม่น่าถึง3อ่ะ
คูณสาม
อันนี้คูณ 3
โหนี่คือคูณ 3เลยเหรอ
ซึ่งเป็นคนกินปกติอยู่แล้วแต่ว่าโดมเนี่ยก็จะมีความทรมานต่อการเผ็ดก็ยังดีว่ามีไก่ของน้องมาช่วย
ใช่อันนี้ต้องขอบคุณเลยว่าแบบน้องส่งไก่มาแล้วแบบไก่คืออร่อยจริงๆ
ใช่
ช่วยชีวิตเราได้ถือว่าเป็นพระเอกของวันนี้เลยก็ว่าได้
ซึ่งแต่ถ้าใครจะกินร้านน้องอะร้านของน้องมันก็มีเนี่ยมันมีเส้นบะหมี่กึ่งเป็นแบบนี้เหมือนกันนะ
ใช่มันมีเป็น
อยู่เป็นเซตมาเหมือนกันเนี่ย
บะหมี่กึ่งราดซอสคาโบนาร่าก็มีหรือจะราดซอสแบบซอสเผ็ดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาจะโปะหน้าด้วยไก่ทอดอีกทีหนึ่งแล้วก็เลือกรสชาติของไก่ทอดได้ด้วยแล้วเครื่องเคียงเขาอะไอ้พวกแบบว่า
เนี่ยเขาบอกว่า
side dish เขาอะจะมีพวกคิมารีใช่ไหมอันนี้คือมันม่วงสอดไส้ชีสใช่ไหมจริงๆแล้วมันมีอย่างนึงที่ผมแบบชอบมากที่ร้านที่ผมเคยไปซื้อมาก็คือ
อ่า ใช่มันม่วงใช่
มันทอดอะเหมือนแบบเหมือนอารมณ์เฟรนช์ฟรายอะเหมือนมันฝรั่งทอดแต่เป็นรูปหน้ายิ้ม
อ๋อ
เป็น smiley fries อันนั้นก็อร่อยมาก
อืม
ซึ่งถ้าเกิดใครไปที่ร้าน Space Zoo อ่ะไปเลยแล้วบอกว่าสั่งเมนูไหนก็ได้ในร้านอร่อยทุกอย่างจริงๆ
อ่ะฝากร้านให้น้องหน่อยว่ามี Delivery อะไรยังไง
ก็จริงๆใครที่จะสนใจก็คือไปซื้อกันได้ที่สาขาที่สยาม Space Zoo นะครับมันจะอยู่แถวๆแบบโซนที่คนเดินๆกันเยอะๆอ่ะอยู่ด้านหลังๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า ครับ
แล้วก็ใครที่ Delivery มันน่าจะมีแล้วนะ Delivery สามารถสั่งได้แบบตามแอปพลิเคชันต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
หนูมีปะ
มึงไม่ทำการบ้านให้น้องอย่างเงี้ย
แล้วหนูรู้ปะหนูพูดเลย
LINE MAN
ถ้าหนูรู้หนูพูดเลย
LINE MAN จันทร์ถึงศุกร์ไงโดม LINE MAN เฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ร้านน้อง
อ๋อนี่คือร้านเฉพาะมีเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เหรอ
ใช่
อ่ะรู้ก็พูดสิกูไปที่ร้านมาแล้วกูรู้ part ที่ร้านมึงรู้ part เดลิเวอรี่ก็พูดเดลิเวอรี่
โอเคติมดูไว้นะโอเค
ใช่เพราะกูไปกินมาที่ร้านแล้ว อร่อย
พักหลังมึงเป็นไรลิเกหรือไงกูถาม มึงออกมึงเป็นไร มึงเมงต้องอะไรเป็นไร
ใช่
ออกคนใต้ต้อง
เป็นแบบว่าหนังตะลุง
คอก็ไม่มีเทิดจังเลยอะ
LINE MAN อะไร LINE MAN วันจันทร์ถึงศุกร์
LINE MAN ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
สั่งจันทร์ถึงวันศุกร์สั่งได้เลยนะครับ
สั่งได้เลยนะสเปซซูร้านน้องอร่อยมากไปกินที่ร้านก็คนเยอะมากนะขอบคุณมากๆครับ
เจอใหม่ EP หน้าครับกับปากแซบครับ
ครับ กดไลค์กด subscribe กดเอ้ยได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เขา AI
กดลุย
กด subscribe กดกระดังก้งกัง
เอาไว้ด้วยครับผมขอบคุณมากครับนี่
ครับผม
AI จำไม่ได้แค่นี้
ครับผมเจอกัน